คุณรู้จักใครสักคนไหมครับ ที่เขาสามารถเห็นความดี ข้อดี และคุณค่าในตัวคุณได้ แม้ในโมเมนต์นั้นเอง ซึ่งคุณอาจจะกำลังทุกข์ใจมืดมัวอยู่ ก็ไม่สามารถเห็นคุณสมบัติหรือสิ่งเหล่านี้ในตัวเองได้เลย แต่เขาคนนั้นยังคงเห็นมันได้อยู่อย่างชัดเจน หรืออาจจะเป็นโมเมนต์ที่ตัวคุณเองอาจจะมีพฤติกรรมการกระทำที่ไม่น่ารัก กระทำใส่ผู้อื่น หรือใส่คนคนนั้น แต่เขายังคงสามารถเห็นคุณค่าในตัวคุณได้อยู่เสมอ เสมือนกับว่าเห็นสิ่งนี้ได้โดยไม่มีเงื่อนไข หากคุณรู้จักคนคนนี้นะครับ โปรดรักษาเขาไว้ดีๆ เพราะนี่คือกัลยาณมิตร นี่คือเพื่อนแท้ นี่คือมิตรแท้ ซึ่งเป็นคนที่มองผู้อื่น มองตนเองและมองโลกใบนี้ ผ่านสายตาของพลังของความเมตตากรุณา ที่มีความปรารถนาดีให้กับผู้อื่นและตนเองมีความสุขและพ้นทุกข์นะครับ ผมขอยืมคำพูดจากคาร์ล ยุง นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ชื่อดังชาวสวิสสมัยก่อน ซึ่งเคยพูดถึงคอนเซปต์เหล่านี้ประมาณว่า We cannot change anything until we accept it. Condemnation does not liberate, it oppresses. แปลไทยประมาณว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย จนกว่าเราจะยอมรับมันได้เสียก่อน การประณามตีตราตัดสินไม่เคยนำไปสู่อิสรภาพ มันเพียงแค่กดขี่ข่มเหงเท่านั้น ผมว่าจริงมากๆนะครับ และเนี่ยครับคือความเข้าใจที่กัลยาณมิตรคนนั้นรู้ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เพราะเขารู้ว่าเอาเหอะแม้มนุษย์คนหนึ่งอาจจะทำผิดบ้าง ทำตัวไม่น่ารักบ้าง ทำไม่ดีบ้าง ออกนอกลู่นอกทางบ้าง มีความทุกข์ใจอยู่บ้าง แต่การที่ไปตอกย้ำถึงสิ่งนี้ การที่ไปตีตราตัดสินประณามวิพากษ์วิจารณ์เขา ในแง่หนึ่งมันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา มันเป็นการผลักให้เขายิ่งเดินลงบนถนนที่จะนำไปสู่นรกเส้นนี้ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเขาเข้าใจว่าหากเรายังสามารถเห็นถึงความดีและคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของเขาได้อยู่ แม้เขาอาจจะเคยทำผิดหรือไม่ดีมาก่อน ในแง่หนึ่งสิ่งเนี้ยมันเกิดประโยชน์หลายต่อ เพราะอย่างน้อยที่สุดมันไม่ทำให้เขาจมอยู่กับความแย่มากกว่าเดิม และมันเป็นเหมือนกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ชวนให้คนคนนั้น ยืนหยัดยืนขึ้นมาด้วยความกล้าหาญ พร้อมที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาเคยทำลงไป และเกิดการเปลี่ยนแปลง transform ตัวเอง พัฒนาจิตใจให้เบิกบานต่อไปได้ เขาเข้าใจว่าอดีตไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกำหนดปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นเขาจึงสามารถเห็นความดีข้อดีคุณค่าในคนอื่นได้เสมอครับ และผมอยากจะแชร์ต่อว่า ในข้อคิดส่วนตัวเนี่ยในการในฐานะที่ทำงานด้านสุขภาพจิตเนี่ย พอเราคุยกับคนเราจะเห็นเลยว่าความรู้สึกว่าเราดีไม่พอเราเป็นคนไม่ดีเราขาดแคลน เราเก่งไม่พอหรือเราไม่คู่ควรเนี่ยในแง่นึงมันไม่ได้มาจาก มันไม่ได้เบสจากหรือมันไม่ได้มาจากพื้นฐานของความจริงตามนั้นเป็นนะครับ แต่มันมาจากการหล่อหลอมของสังคมและเสียงภายนอกที่คอยตัดสินคนอื่นซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องพิสูจน์ตนเองเพื่อที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าได้ในสายตาของผู้อื่นหรือสายตาของสังคม มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่มีข้อเสียมากกว่าข้อดีแต่เป็นแรงขับเคลื่อนที่สังคมในปัจจุบันทำกันเพราะความเคยชิน พูดง่ายๆคือมันไม่ได้มีเม็ดทรายใดไม่ได้มีเม็ดเกลือใดไม่ได้มีหินก้อนใดในจักรวาลหรือโลกใบนี้ที่คอยตัดสินคุณค่าของตัวคุณอยู่มันเพียงเป็น มันเป็นเพียงแค่เสียงที่มาจากการตัดสินของมนุษย์เอง ที่ตัดสินจากพื้นฐานของความคิดมุมมองความต้องการความชอบความเห็นหรืออัตตาตัวตนของตนเอง และผู้ที่ตื่นรู้จะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วมันไม่มีความชั่วร้ายมันมีแต่ความรักความเมตตากรุณามันขึ้นอยู่กับว่าเราเองเราจะเข้าถึงตัวพลังอันเนี้ยหรือสิ่งสิ่งเนี้ยในใจตนเองได้หรือเปล่า นี่ครับคือคุณสมบัติของกัลยาณมิตรรักษาเขาไว้ดีๆนะครับฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยขอบคุณครับ